น้องเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของวัยเรียน แต่ว่าอยู่ในช่วงเลือกว่าจะเรียนอะไร แต่ว่าที่บ้านเนี่ยบังคับให้น้องเนี่ยไปเรียนสายแบบวิทย์คณิตแต่น้องไม่ได้ชอบตรงเนี้ยพี่พี่มีความคิดเห็นยังไงพอจะแนะนำน้องได้บ้าง
คือสำหรับพี่นะพี่เป็นคนที่ค่อนข้างทำอะไรตามใจตัวเองนะฮะแต่พี่อยากจะบอกน้องๆว่าอย่าเป็นเหมือนพี่นิกกี้ทั้งหมดนะครับฟังคนที่เรารักมั่งก็คือหรือคนที่เขารักเรามากๆคือผู้ปกครองพ่อแม่ฟังครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็เอาความชอบของตัวเองเนี่ยใส่เข้าไปเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ บางทีถ้าเราชอบอะไรแล้วแล้วเราไปอย่างที่เราชอบทั้งหมดโดยที่เรายังไม่คำนึงถึงอนาคตอ่ะเรายังมองการไม่ไกลก็อาจจะพลาดได้ดังนั้นเนี่ยถ้าอะไรที่เราชอบเราก็อาจจะลองลงเรียนสักครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็อาจจะเป็นแบบวิชาการแบบที่พ่อแม่เขาช่วยดูให้เรานะแต่สำหรับใครที่บอกว่าผมเนี่ยอยากจะทำในสิ่งที่ฝันอะไรที่ผมไม่ชอบเรียนไปก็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 ไม่มีประโยชน์ก็คุยกับคนผู้ปกครองเราคุยกับพ่อแม่เราให้เขาเข้าใจนะเพราะว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความเข้าใจพี่อะเข้าใจเลยเพราะอย่างพี่อะเรียนไม่ได้จบนะดังนั้นเนี่ยวันนี้พอพี่นิกกี้อายุสี่สิบสี่พี่โตพอแล้วพี่จะบอกได้เลยว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับไม่ใช่ไม่สำคัญไม่ใช่แค่ปริญญาใบเดียวที่อย่างที่คนคิดมันเป็นที่ทำให้มันเป็นอะไรที่ทำให้เราได้ไปเจอ connection ไม่ใช่แค่ไปเอาความรู้อย่างเดียวแต่เราไปเอา connection ด้วยถ้ามีโอกาสเรียนเรียนนะแล้วก็เรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบแต่ถ้าอะไรที่เราไม่ชอบเนี่ยก็คุยกับพ่อแม่ดีๆนะเพราะเขาเป็นคนจ่ายตังค์ให้เราแต่ถ้าเราคิดว่าเราจ่ายเองได้ไม่ต้องพึ่งพ่อแม่ ลุยเลยลุยเลย